เพื่อนๆ สวัสดีทุกคนเนาะ พบกับเรยาเช่นเคย เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่าเนาะ วันนี้มาทำ random กันอีกเนาะ เรื่องความรัก ความรักเปรียบเหมือนดอกไม้เนาะ อ่ะ เรามาถามความรู้สึกของคนคนนั้นของคุณดีกว่าเนาะ คนที่คุณคิดถึงหรือคนที่ดีต่อใจของคุณนะเนาะ บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันหรือว่าห่างหายกันไป เออ เนาะ เป็นเวลาที่ค่อนข้างนานหรือว่าเพิ่งจะห่าง คนที่อยู่ในใจของคุณเนาะ เรามาถามให้ไพ่สำหรับนิด ถามความรู้สึกของเขาให้คุณได้รับรู้เนาะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเรารักให้เป็น เราก็จะมีความสุข สิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องรักตัวเองก่อนเนาะ รักตัวเองให้มากๆ ทำดีกับตัวเองให้มากๆ ส่วนความรัก เอาให้เป็นเรื่องรองๆของสตอรี่ในชีวิตของเราดีกว่าเนาะ ความรักคือเอาให้เป็นแบบ เป็นโบนัสกับชีวิตเราดีกว่าเนาะ โอเค ขอ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเนาะ เรยาขอขอบคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเรยาด้วยนะเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ เราจะได้รับฟังก่อนใครเนาะ กำลังใจที่ส่งมาให้เรยาทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ Super Thanks คอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะ พรใดที่ประเสริฐก็ขอให้สิ่งนั้นย้อนกลับไปหาคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขเนาะในการใช้ชีวิตโอเค เราไปฟังเรื่องราวเลยเนาะจากความหมายจากไพ่เลย ก่อนที่จะไปฟังความรู้สึกของเขาเรยาขอเช็คพลังงาน energy ของคุณก่อนเนาะ ขอเช็คพลังงาน energy ของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะเนาะ สักสามใบ ไพ่ใบแรกออกมา Two of Cups อืม คุณเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ คุณเป็นคนที่น่ารัก อัธยาศัยดีเนาะ คิดบวก เข้ากับคนง่าย มีน้ำใจไมตรี อืม เป็นที่รักของ ใครหลายๆคน ของกลุ่มเพื่อน ของครอบครัว ของคนรักนี่เนาะ Ten of Cups เป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆ อืม Two of Cups Ten of Cups หรือคุณกำลัง มีความสุขอยู่กับสตอรี่เรื่องราวความรักหรือเปล่าเนาะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเนาะ อืม อันนี้ อะไรนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะต่อกันเลยเนาะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา ไพ่ของคุณได้ไพ่ สองถ้วยแล้วก็สิบถ้วยกับกับสเต็งเนาะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ราศีสิงห์ อืม ปัจจุบันนี้คุณกำลังแฮปปี้มีความสุขกับ เรื่องราวชีวิตของคุณเนาะ แล้วก็อาจจะมีคนรักคนคุยที่ถูกใจหรือว่า กำลัง ได้แฟนใหม่หรือว่าได้ได้คบ เอ่อ ได้คุยเนาะกับคนที่ได้พบได้คบได้คุยกับคนที่ ถูกใจถูกสเปคของคุณเนาะ ประมาณนั้น และเขาก็ชอบคุณ คุณก็ค่อนข้าง รู้สึกดีกับเขาประมาณนั้นเนาะ energy ที่ขึ้นมา โอเค เราไปดูความรู้สึกของเขาคนนั้นเนาะ ไม่ดูต่อก็ได้ละมั้งเนาะ ต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันขนาดนี้เนาะ ไม่ได้เราต้องดูให้จบ พูดเล่นเนาะ <laughs> พูดจริง <laughs> ต้องดูให้จบ โอเค ขอให้มีความสุขนะ ยินดีด้วยนะคะ ได้แฟนใหม่ เออ เจอคนที่ถูกใจ อย่าลืมมาดูคลิปของเรยานะ อย่า อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เรยาด้วยเนาะ นานๆก็เข้ามาฟังเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรยาเนาะ ออกไปแล้วเพื่อนๆแป๊บนึงความรู้สึกของเขาคนนั้น อืม พลังงานแรงมากเลยนะ ไปไหนละ เป็นคนที่เป็นคนจริงรักจริง เขาก็รักคุณนะ เป็น King of Swords อืม ถ้าเป็น King of Swords เขาจะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง แล้วก็มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่ อาจจะมีอายุกว่าคุณก็ได้เนาะ เขาทำอะไรทำจริงนะ Five of Pentacles อืม เป็นธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุดิน พฤษภมังกรกันเนาะ ทำไมมี Five of Pentacles ขึ้นมา คิดถึงคุณละสิเนาะ Ten of Cups อืม คิดถึง น่าจะคิดถึงคุณนั่นแหละเนาะ Ten of Cups Justice อืม ทำไมเป็น Five of Pentacles เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิด เปิด เปิดไพ่ไปสักสิบใบก่อนเนาะเพื่อนเนาะ แปดดาบ ขออนุญาตนะคะ ทำไมเขารู้สึกอึดอัดเรื่องอะไร รอให้ดู รอดูไพ่ขยายก่อนเนาะแป๊บหนึ่งเนาะ เขาก็ค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณรักคุณนี่ ได้ไหมเพื่อนๆ ดูไพ่ขยายก่อนนะแป๊บนึงเนาะ The Lover เขาก็รักคุณนะ ตัวไพ่ตัวตนเขาขยายมาก็เป็น The Lover เนาะ Ten of Ten of Cup อ๋อ อันนี้ที่ เอ่อ อันนั้น ขอโทษขออภัยเนาะ อ่า ไฟ ห้าเหรียญ แล้วก็สามเหรียญ อ๋อ ห้าเหรียญสามถ้วย อืม แล้วก็ จัตติกเนาะ แล้วก็แปด แปดดาบ The Lover แล้วก็ สิบถ้วยประมาณนั้นเนาะ อืม เขาค่อนข้างคิดถึงคุณนั่นแหละ เขาคิดถึงคุณ แล้วเขา เขาจริงจังนะ เนี่ย เขา เขามองว่าคุณก็คือแบบเป็นพลังงาน เป็นสิบถ้วยเนาะ เป็นครอบครัวที่ดี แล้วก็ สามถ้วยขยายมาเป็นเก้าไม้ ก็คือความมั่นคง ความจริงจังเนาะ จริงใจ ความมั่นคง อ่า จัตติก ขยายมาเป็นเด็กถ้วย เขาชัดเจนแล้วแหละ พลังงานดีมากเนาะ เอาไพ่ออกมา Two of Cups มาปิดท้ายค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเปิดต่อแล้วเนาะ ไพ่มันมันกระโดดออกมา เพื่อนๆ Seven of อ่าเจ็ดไม้เท้า หกเหรียญ แล้วก็แปดไม้แปดไม้ ไพ่สวยมากเลย ไพ่ดีมาก อืม ต้องเปิดต่อแล้วเนาะ สิบเหรียญ อืม พลังงานดีจังเลย ยินดีด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยสิบเหรียญ ก็คือปิดท้ายด้วยความ สำเร็จเนาะ success แล้วก็ ความ abundant เอาไว้นี่ดีกว่านะสิบเหรียญเนาะ ไม่เปิดต่อแล้วเนาะ ยินดีกับคนที่ได้มา เจอคลิปนี้ด้วยนะ ถามถึงความรู้สึกของเขาเนาะ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงคือเขาจริงจังกับคุณนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาคือเป็น King of King ดาบ ไพ่ King ดาบคือความจริงเนาะ ความเรียว เขาเป็นคนที่ ไม่เพ้อฝัน เป็นคน อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็เขาค่อนข้างโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีวุฒิภาวะ เป็นผู้นำ เขา คน คิงดาบก็คือเขาทำอะไรเขาทำจริงเนาะ เขาไม่เล่นๆ แล้ว เขาขยายออกมาเขาก็เป็น เป็น The Lover คือคุณคือคนที่เขารัก คนที่เขาอยากจะ ใช้ชีวิตด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือความคิดถึง เนาะ อาจจะ ไม่ได้คุยกันนานใช่ไหม เขาอยาก ส่งข้อความอยากคุยกับคุณนะ ห้าเหรียญขยายออกมา เป็นสิบถ้วย ก็คือคิดถึงครอบครัว คิดถึงแบบคิด คิดถึงอนาคต เนาะ คิดถึงครอบครัว คิดถึงแบบอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เป็นสามถ้วย ไพ่สามถ้วยก็คือไพ่แต่งงาน อยากแต่งงานเนาะ อยากใช้ชีวิตด้วย เนี่ย เก้าไม้ เก้าไม้ก็คือความรักที่หนักแน่นมั่นคง ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายเนาะ Justice ก็คือความชัดเจน ความ ถ้าเป็นเรื่องกฎหมายก็คือแต่งงานจดทะเบียนเนาะ เนี่ยความชัดเจนเขาชัดเจนในใจแล้วเขาเขารักคุณเป็น เป็นเด็กถ้วยเนาะ แปดดาบขยายออกมาเป็น สองถ้วย ก็คือ ช่วง เวลานี้น่ะคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันเนาะเพราะว่าไพ่แปดไม้เท้า มันก็ มันออกมาด้วยเนาะ อาจจะไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆบาง บางพลังงานบางท่านอาจจะคุยกันสื่อสารติดต่อเนาะทางออนไลน์ประมาณนั้นนะ ส่งข้อความหากันหรือว่าบางคนบางท่านก็วิดีโอคอลประมาณนั้นเนาะส่ง message ส่งอะไรว่าไปเนาะ เออ เขาอาจจะคิด คิดหาคิดถึงคุณแล้วคิดถึงความ เป็นบ้านเป็นครอบครัวคิดถึงการที่ จะลงหลักปักฐานอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เนี่ยไพ่สุดอ่า ไพ่ใต้สำรับก็ขึ้นมาคือความอบันดันเป็นสิบเหรียญเนาะไพ่ครอบครัวความ มั่งคั่งร่ำรวยความ สำเร็จ success คุณจะประสบผลสำเร็จ ทั้งความรัก ทั้งการงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่าง Lucky in Love Lucky in Game ไปพร้อมๆกันเนาะ ก็รับพลังงานดีๆกลับไปเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคสำหรับ random วันนี้เลยาก็ นำพลังงานดีๆมาให้เพื่อนๆเนาะหวังว่าเพื่อนๆ จะมีความสุขในการรับชมรับฟังเนาะ งั้นไว้ไปเจอกับเรยาในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้เรยาไปแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะรับพลังงานดีๆไปนะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังเนาะ แล้วก็ได้เจอคนรักที่ดีเจอรักแท้สักทีเนาะบ๊ายบาย